น้องยืนหันหน้ามาให้พี่บัง น้องหันหน้ามา
ง่วงนอนแล้วตัวเล็กอะ
ตรงไหน เจ็บไหม
เจ็บมากไหมครับ แล้วแฟนอยู่ไหนครับ
กำลังแม่มันมา
ใช่พกมาไหมบัตรอะไรก็ได้ที่แสดงเป็นตัวตนเราอะ
แม่ที่สีแดง
แล้วบัตรยังไง
ให้ ก็อยู่
โหก็หนังมันคือที่เลขออกมาว่าทีนี้
มันอยู่โรงพยาบาล
ครับอยู่โรงพยาบาลเด็กมันสลึมสลือ ไม่ไหว
วันนี้เรา ตอนนี้เรามาพบตำรวจแล้ว
ใช่ครับมาพบร้อยเวรครับ
เบื้องต้นมีการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับ
คือเขาให้ผมมาที่สภ.หนองปรือด่วนเลยครับ
ครับ
ว่าสอบปากคำว่า
ครับ
เหตุเกิดมาจากอะไรครับ
ครับ
พอดีเมื่อคืนนี้ผมออกไปซื้อกับข้าวกับแฟนแล้วก็ลูก
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าคิดจะมีด่านอยู่ข้างหน้า
ตรงไหนครับด่าน
ตรงเขาตาโลครับ
เขาตะโล
ใช่
ทางรถไฟหรือว่าไงพี่
ก่อนถึงเรียบทางรถไฟครับ
ครับ
ก็ผมไม่ได้สังเกตอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ผมขี่มาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็เห็นเขาวนกลับกัน แต่ด่านนะครับอยู่ระหว่างรถนู่นนะครับ
ครับ
แล้วผมยังไม่ทันอะไรไม่ได้หนีครับผมเลี้ยวกลับมาปุ๊บมีอาสาเข้ามาตีครับ
ครับ
ผมบอกว่ามีเด็กนะเขาตีเลยครับ
เป็นไม้ลักษณะไงพี่
เป็นไม้แบบท่อนอะไรเนี่ยพี่
เป็นไม้ไม่ใช่กระบองนะ
ยาวๆครับ
อ๋อไม้ยาวๆมาคล้ายๆไม้หน้าสามอะไรประมาณนี้
ใช่ครับแล้วก็มีคนเก็บไว้อยู่ครับเป็นหลักฐานครับ มีพี่ผู้หญิงเขาเก็บไว้ให้ครับ
อ๋อ
เพราะเมื่อคืนเขาก็ไปอยู่กับผมทั้งคืนเลยครับ
ครับ คือเราก็ไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเนาะเราก็ตกใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเขาเลี้ยวกลับกันต้องหลายคนครับ
อ๋อเราก็เลยเลี้ยวกลับบ้าง
ใช่ครับเขามาตีลูกผมผมบอกว่ามีเด็กเขายังตีเลยครับ
แล้วตอนนี้น้องอาการเป็นไงบ้างครับพี่ล่าสุด
ก็รอดูอาการอยู่ครับ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
ครับมีแฟนพี่แล้วก็
แม่ผม
ครับเฝ้าอยู่
ครับ
ครับโอเค
วันเกิด ก็มีหลายปีแล้วครับ50 54แล้วผมพอแล้ว
อ๋อ
แล้วได้ภาพยัง
เราขอตรวจเอง
ครับเขาทำผมอยู่ครั้งนึงครับ
ครอบครองครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือโดนมา3 ครั้ง เป็นเสพ2ครอบ1ใช่ไหม
ก็มีบ้างมีอยู่จำไม่ได้พี่หลายปีแล้ว
อ๋อหลายปี
อันนี้ผมบอกเลยผมว่ายังไงผมมาผมต้องโดนตรวจ
เสพมาก่อนหรือเปล่าวันก่อนก่อน
ก่อนครับ2 วัน 3 วันเนี่ย
2-3 วันเสพมาแล้ว
จะบ้า
แต่จริงๆแล้วประเด็นเสพเสิร์ฟนี่เราไม่สนใจมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเสพใช่ไหม
ไม่ทราบ
มันเกี่ยวกับเรื่องจริงๆแล้วมาตีลูกเราถูกไหม
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ยังไงมาผมรู้อยู่กระจายแล้วผมมาไงก็ต้องโดนผมก็เลยบอก
อันนี้เราก็ยอมรับว่า
ใช่ครับผมพูดเลยตรงๆ
คิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมไหม
ก็อยู่ที่นี่ครับ
เราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการให้ช่วยยังไงบ้าง
ช่วยไงพี่
เรื่องของคดี
คนผิดเราจะยังไง
ก็ต้องดำเนินคดีไปพี่ ยังไงก็ได้ครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับผมรู้ผมมาผมโดนอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้ แต่เมียกับแม่ไม่รู้ครับเรื่องนี้ เพราะว่าหนักอยู่นะครับ
ตรวจเยี่ยว